ชิงรักมาเฟียตอนที่ห้าสิบสอง ไทเลอร์บังคับพาตัวสาลินมาเขารู้ว่าไม่ควรเพราะตอนนี้เขากำลังง้อสาลินอยู่แต่เขาก็ทำไปแล้ว เขาทนไม่ได้จริงๆที่เห็นสาลินไปอยู่กับพานัน เขาหึง พอเขารัก และเขาก็ขอโทษ ขอโทษ และก็ขอโอกาส ถึงเขาจะรู้สาเหตุว่าทำไมสาลินจึงไปอยู่ที่นั่น แต่มันก็ทนไม่ได้ สาลินเห็นหน้าเศร้าๆของไทเลอร์แล้ว ก็อดสงสารไม่ได้ มันทำให้เขา เริ่มที่จะใจอ่อน นายไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันจะให้โอกาสนายก็ได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าความประพฤติของนายยังเหมือนเดิม ฉัน ก็จะตัดขาดกับนายซะ คราวนี้ฉันจะไม่ใจอ่อนกับนายอีก ฉันสัญญาเลยว่าจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วจะรักและดูแลสาลินเพียงคนเดียว ฉันดีใจดีใจที่สุดเลย ไทเลอร์จะเข้ามากอดสาลินแต่สาลินก็ยกมือห้ามเขาไว้ หยุดหยุดเลย ฉันแค่จะให้โอกาสแต่ยังไม่ได้กลับมาเป็นแฟนกับนาย เอ่อ อยู่ห่างๆเลย ได้ ฉันฉันเข้าใจแล้ว สำหรับเขาแล้วแค่มีโอกาสก็พอเขาไม่ต้องการอะไรมาก พอที่เหลือเขาจะทำทุกอย่างให้สาลินกลับมารักเขาเหมือนเดิม ตอนนี้เขาไม่กล้าแม้แต่ จะแตะเนื้อต้องตัวสาลิน ทั้งๆทที่อยากจะกอด อยากจะจูบ แต่ตอนนี้เขายังไม่มีสิทธิ์ ทางธาดาคิดดีแล้วว่าพึ่งสาลินไม่ได้จึงคิดจะจัดการเอง เขาจะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ ทุกอย่างเขาสร้างมาเองกับมือจะให้พานันมาชุบมือเปิบไม่ได้ เขายังมีพรรคพวกและพวกพ้อง จึงขอให้คนพวกนั้นส่งคนที่ไว้ใจได้ มาให้กับเขา แล้วเขาก็จัดการคนของพานันภายในบ้านจนหมด รวมถึงอัมพล คนทรยศ แต่เขาก็ยังให้โอกาส ให้มันได้กลับใจ อัมพลที่ไม่มีทางเลือก หากเขาไม่ยอม เขาก็อาจจะตาย ดีมาก ถ้าอย่างนั้น จัดการศพพวกนี้ซะ ทุกคนไม่ได้ตาย แต่ธาดาคงอยากให้ฆ่าทั้งหมด ซึ่งเขาเอง ทำตามคำสั่ง แต่ไม่ได้ทำตามแค่เอาพวกนั้นออกไป ให้พ้นหูพ้นตา ธาดาก็พอ เมื่อทาดาจัดการทุกอย่างแล้ว เขาก็ฮึกเหิม อยากจะจัดการ บุปผาด้วย เขาจึงมาพร้อมกับคนหลายสิบคน แล้วกาดของบุปผาก็สู้คนของทาดาไม่ได้ บุปผาถูกบังคับ ให้จดทะเบียนสมรส กับทาดา เธอต้องจดทะเบียนสมรสและแต่งงานกับฉัน ไม่ ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมให้สมบัติสักชิ้นตกเป็นของแก ฉลาดนี่ แต่เธอก็สุขสบายมามากพอแล้ว แบ่งๆกันบ้างสิ เธอนี่ก็ฉลาดนะ จับแต่ผัวรวยๆ คุณเป็นสารเลว สารเลว กล้าด่าฉันเหรอ ทาดาตบหน้าของเธอ เธอล้มทั้งยืน เธอเจ็บ ตั้งแต่เขาเข้ามาแล้ว เขายังคงเป็นเหมือนเดิม ทำร้ายร่างกายและจิตใจของเธอ ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันเลย ยังไง ฉันก็จะไม่ยอม ให้แกมาบังคับฉันหรอก เหรอ ดี ดีเลย ถ้าอย่างนั้น ฉันจะฆ่าเธอซะ พ่อเธอไม่ยอมจึงถูกเขาทำร้ายจนสะบักสะบอม สภาพคนของเธอก็ไม่ต่างกัน บุปผา อาการเป็นตายเท่ากัน ทาดารีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล จากนั้นเมื่อเนมารู้เรื่อง เขาตามมาที่โรงพยาบาล อาการของบุปผาน่าเป็นห่วง ทำให้เขาเครียดมาก เมื่อรู้ว่าใคร พาเธอมาส่งที่โรงพยาบาล ก็รู้ว่าเป็นฝีมือเขาแน่ๆ ทำไมเขาถึงทำร้ายแม่ นี่จะทำให้แม่ จากเขาไปอีกเหรอ เนมาแอบกลัว กลัวแม่เขาจะจากไปอีก และจากไปแบบที่ไม่มีวันกลับ คุณเนมา แม่ต้องไม่เป็นอะไร ผมเชื่ออย่างนั้น ลีให้กำลังใจเนมา ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้สึกผิดเช่นกัน หากตอนนั้นเขาอยู่กับบุปผา ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดจริงก็คงไม่ร้ายแรงขนาดนี้ เขาเสียใจ ฉันจะไปฆ่ามัน ตอนนี้ ฉันอยากจะฆ่ามัน ไม่ได้นะ คุณต้องอยู่ที่นี่ คุณจะไปไม่ได้ ผมเป็นห่วงคุณ แล้วคุณแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง คุณไปไม่ได้นะ พ่อลีเตือนสติเขา ทำให้เขาคิดได้ ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือแม่ของเขาที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน เขาควรรอแม่ อยู่รอเธอจนกว่าเธอจะปลอดภัย ลี อย่าร้องไห้เลยนะ เขาพูดแล้วก็เช็ดน้ำตาให้กับลี เพราะมีลีอยู่ข้างๆ เขาก็พอมีกำลังใจ เดี๋ยวผมจะโทรหาคุณสาลินนะครับ อืม เมื่อลีโทรหาสาลิน สาลินก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันที พร้อมกับไทเลอร์ สาลิน ร้องไห้ ตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาล ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ทำไมทาดาที่เป็นพ่อแท้ๆของเขา ถึงได้ทำร้ายแม่ได้ลงคอ ทำไมเขาถึงใจร้าย ใจร้ายได้ขนาดนี้ เขาหลอกทุกคน หลอกใช้ความรู้สึก และความรักที่มี ระหว่างคนเป็นลูกอย่างเขา กับพ่อ อาการของบุภาไม่ดีนัก ยังไม่พ้นขีดอันตราย หมอแค่บอกว่ารักษาและประคองอาการไป สาลิน ถึงกับร้องไห้ คราวนี้ร้องหนักมาก ร้องจนไทเลอร์ต้องดึงสาลินเข้าไปกอด ตอนนี้พวกเขาทุกคน รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว จากการคนหนึ่ง ที่อาการบาดเจ็บไม่มากนัก เล่าให้เขาฟัง ไทเลอร์ก็ยิ่งโมโห ทำกับผู้หญิงได้ถึงขนาดนี้ ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม ขอแค่สาลินพูดมาคำเดียว เขาจะจัดการให้ทุกอย่าง ต่อให้จะเป็นว่าที่พ่อตา ทางพานันก็มีชะตาเดียวกัน เขาก็ไม่รอด ถูกตามไล่ยิง ยิ่งมาคนเดียว พานันก็ยิ่งเสียเปรียบ เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ยังโชคดีที่เขายิงปืนแม่น จึงหนีรอดมาได้ ถึงแม้สมจิตจะโทรเตือนเขาแล้ว แต่มันก็ช้าไป เขาโดนดักยิงซะก่อน เจ็บใจก็เจ็บใจ แต่ก็ยังโชคดีที่เวลานั้นอาร์ตี้ไม่ได้อยู่ในรถกับเขา ไม่อย่างนั้นคงบาดเจ็บไปกับเขาด้วย ตอนนี้เขามาหลบอยู่ที่ ทาวน์เฮาส์ที่เช่าทิ้งเอาไว้ มีลูกน้องหลายคนรอเขาอยู่ที่นั่น รวมถึงสมจิต คุณพานัน นี่คุณถูกยิงเหรอครับ อืม นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอกครับ เดี๋ยวผมจะทำแผลให้ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไปช่วยคุณไม่ทัน ไม่เป็นไร ตอนนั้นคงไม่มีใครคิด และคิดไม่ถึง ฉันเองก็เหมือนกัน ไม่น่าประมาทพ่อเลย ดูเหมือนว่าคุณธาดาจงใจอยากจะฆ่าคุณนะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาคงไม่ปล่อยฉันไว้หรอก สมจิตก็คิดแบบนั้นว่าธาดาก็คงไม่ปล่อยพานันไว้ เพราะเดิมทีก็เป็นคนใจคอโหดร้ายอยู่แล้ว ไม่เคยปราณีใคร แล้วเราจะทำยังไงกันต่อครับ เราก็ต้องอยู่เฉยๆ อยู่ให้เงียบที่สุด ครับ แล้วพ่อกับแม่ของคุณล่ะครับ นั่นแหละที่ฉันกังวล ส่งคนไปดูที ว่าพ่อกับแม่ของฉัน เป็นยังไงบ้าง ครับ เขาไม่ได้ห่วงแค่พ่อกับแม่ แต่ที่เขาห่วงอีกคน คือคนที่เขาเพิ่งไปทานข้าวด้วยมา คืออาร์ตี้ เขาแอบกังวล หวังว่าทาดาคงไม่ทำอะไรอาร์ตี้นะ ถ้าทำเขาคงไม่ปล่อยทาดาเอาไว้ เพราะตลอดเวลาเขาก็ไม่คิดที่จะทำร้ายทาดา แต่เป็นเพราะทาดาเองต่างหาก โหดเหี้ยมเกินไป ไม่เว้นแม้แต่สายเลือดตัวเอง ทางอาร์ตี้รู้เรื่องแม่ของสาลินก็ตกใจมาก ภาคกับลูกปัดก็ตกใจ อาร์ตี้กำลังขับรถตามไปที่โรงพยาบาล และรับสายของพานันไปด้วย ตกใจมากเมื่อรู้ว่าพานันถูกลอบยิง เขาได้รับบาดเจ็บ แล้วนายอยู่ที่ไหน บอกฉันมาสิ นายอยู่ที่ไหน อยากจะรู้ไปทำไม ฉันก็แค่มาบอกให้สบายใจ เมื่อช่วงนี้ อาจจะไม่ได้เจอกัน คงดีใจมากสินะ ก็ดีใจนะสิ แต่ว่า นายจะไม่บอกฉันหน่อยเหรอ ว่านายอยู่ที่ไหน มันเกิดอะไรขึ้น ฉันงงไปหมดแล้ว ไม่ต้องรู้หรอก รู้ว่าฉันยังไม่ตายก็พอ แล้วจะตามรังควานอาร์ตี้ไปตลอดนั่นแหละ นายเป็นคนบ้า พูดอะไรเนี่ย ตายตายใจใจอะไรกัน และนี่อยู่บนรถใช่ไหม ใช่ ดี เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว ก็อย่าอยู่คนเดียว อยู่กับภาคกับลูกปัด เข้าใจไหม ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย ฉันบอกก็ให้ทำตามเธอน่าฉันไม่ได้กลัวนายซะหน่อย กับฉันน่ะไม่ต้องกลัวหรอก กับคนอื่นน่ะ ควรกลัว หมายถึงใครอ่ะ บอกให้ทำก็ทำซะน่าอยู่ที่นั่น อยู่กับคนพวกนั้นจะปลอดภัย ฟังและทำตามที่ฉันพูด เข้าใจไหม แต่ไม่มีแต่ทั้งนั้น ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจก็ได้ ดี จากนั้นพานันก็วางสายไป อาร์ตี้ถึงกับน้ำตาไหล มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขายังงงไปหมด แต่เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาล อาร์ตี้ก็เข้าใจทุกอย่าง อาจเป็นเพราะทาดา ถ้าถึงขั้นทำร้ายแม่ของสาลินได้ กับพานันก็คงได้เหมือนกัน ตอนนี้เขารู้แล้ว ว่าทำไม พานันถึงได้บอกให้เขาอยู่ กับภาคและลูกปัด ขอบใจพวกแกมากนะ ที่มาเยี่ยมแม่ฉัน แต่ตอนนี้แม่ของฉันยังไม่รู้สึกตัวเลย ยังไงก็ยังมีพวกเรานะสาลิน ขอบใจนะ ขอบใจอีกครั้ง อาร์ตี้ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแก ไม่ต้องหรอก ฉันอยู่กับดีแล้ว พวกแกกลับไปเถอะ งั้นเอาแบบนั้นก็ได้ เมื่อเพื่อนกลับไปแล้ว สาลินและลี คอยเฝ้าบุปผาอยู่ไม่ห่าง ส่วนสองหนุ่มเนมากับไทเลอร์ ออกมาข้างนอก พวกเขาก็ไม่อาจข่มตาหลับได้เช่นกัน ทั้งเครียดทั้งกังวลไปหมด หากไม่ใช่เพราะสถานการณ์แบบนี้ คงไม่เห็นกับไทเลอร์กับเนมา มานั่งคุยดีๆ แบบนี้ด้วยกัน ไทเลอร์ยินดีช่วยเหลือเนมาทุกอย่าง พอรู้ว่าเนมา อาจทำอะไรทาดาไม่ได้ เพราะมาเฟียกับนักธุรกิจมันต่างกันเยอะ ขอบใจนายนะ ถ้าไม่มีนาย ฉันเองก็คงเครียด ไม่ต้องห่วง นายจะเอายังไงมาว่ากัน ฉันจะทำตามนายทุกอย่าง แต่ฉันไม่ได้ทำเพื่อนายนะ ฉันทำเพื่อสาลินคนที่ฉันรัก ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะรักน้องฉันมากขนาดนี้ ถึงตอนนี้สาลินจะเป็นน้องแก ฉันก็ยังห่วงสาลิน ไม่อยากให้เข้าใกล้แกเหมือนเดิม ฮะ แกคิดว่า ฉันกับน้องฉัน จะเป็นอะไรมากกว่านั้นเหรอ แต่ก็เป็นแฟนกันมาแล้ว เลิกพูดเรื่องเก่าเถอะ เพราะตอนนั้น ฉันเอ็นดูสาลิน อาจเป็นเพราะความเป็นพี่น้อง ทำให้ฉันคิดว่าตัวเองรักสาลินก็ได้ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ เพราะฉันก็ยังไม่วางใจแก ให้ตายเถอะ เวลาอย่างนี้แกก็ยังหึงได้นะไทเลอร์ ใช่ ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ